สวัสดีครับ กับผมนายจงรัก ลินทรีย์รหัสนักศึกษา หกศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดสองหนึ่งศูนย์แปด วันนี้ผมจะมา present สถานที่ฝึกงานนะครับ ก็คือเป็นโรงแรมนะครับ Misfit Hotel พัทยานะครับ ซึ่ง Misfit Hotel พัทยามีครัวหนึ่งครัวนะครับ แล้วก็จะมีห้องอาหารอีกหนึ่งห้องอาหารนั่นก็คือห้องอาหารปิป้า Restaurant ครับ เป็นห้องอาหารที่ผมรับผิดชอบในการฝึกประสบการณ์นะครับ เราจะพาทุกคนนะครับ ไปดูห้องอาหารปิป้าครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ครัวปิป้าแล้วนะครับ ซึ่งครัวปิป้านะครับมีอยู่สองครัวหลักๆนั่นเองครับ ก็จะเป็นครัวร้อนแล้วก็ครัวเย็นนะครับ และยังมีบาร์อีกสองบาร์นะครับ อยู่ฝั่ง dining แล้วก็ฝั่ง sunset ครับ แต่ตอนนี้ผมจะพาทุกคนไปดูครัวนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของครัวร้อนนะครับ ซึ่งจะมีตู้เนื้อไดเอทนะครับ ซึ่งผมก็เป็นคนรับผิดชอบดูแลตู้นี้ด้วยนะครับ ก็จะมี station ย่างนะครับ station ผัดข้างในนะครับ แล้วก็ station ทอดครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น station ที่ออกอาหารนะครับ ของครัวร้อนนั่นเองครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนจำส่วนของครัวเย็นนะครับ ก็จะมีจำพวกแฮมนะครับ พวกชีสนะครับ แล้วก็จะเป็นอาหารจำพวกสลัด ซึ่งไม่ได้ผ่านความร้อนมากนะครับ แล้วก็จะเป็นจำพวกขนมปังย่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ และที่สำคัญนะครับก็จะมีตู้หอยนะครับ เป็น oyster นะครับ มาจากฝรั่งเศสนั่นเองครับ ครับตอนนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับ ไปดู station ที่ผมได้รับผิดชอบนะครับ ซึ่งผมได้รับผิดชอบ station ย่างนะครับ จะมีคือตอนแรกเลยนะครับ คือเข้างานมาปุ๊บผมจะต้องมาเซตถาดที่จะต้องถาดทำออเดอร์นะครับ แล้วก็จะต้องไปเตรียมเครื่องซูวีนะครับ อยู่ทางด้านนู้นเพื่อที่จะทำให้เนื้อเนื้อสัตว์นะครับนุ่มนะครับ แล้วก็ประหยัดเวลาในการทำงานนะครับ ส่วนเมนูที่ได้รับผิดชอบนะครับ ผมก็จะมีจำพวกเนื้อทุกชนิดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อ ribeye เนื้อโทโมฮอคนะครับ หรือวากิวโทโมฮอคแล้วก็ tenderloin นะครับ แล้วก็จะมีจำพวกไก่ ไก่อบนะครับ แล้วก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำเผานั่นเองนะครับ แล้วก็จะเป็นอื่นๆก็จะเป็นหมูพอกโทโมฮอคนะครับ แล้วก็จะมีจำพวก เอ่อ ยากิโตรินะครับ พวกนี้ก็จะมีแซลมอนไม้นะครับ scallop ไม้ เนื้อไม้ เอ่อไก่ไม้นะครับ แล้วก็จะเป็นเห็ดไม้ และยังจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องเอาเข้าเครื่องซูวีก็จะเป็นหมูไม้นั่นเองครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีการ เตรียมซอสนะครับจะเป็นซอสจำพวก ย่างในยากิโตริต่างๆนะครับ ก็จะเป็นซอสพวกนี้ บล็อกนี้ก็จะเป็นเนื้อนะครับ ก็จะเป็นนี่ส่วนนี้ก็จะของเป็นเนื้อ ribeye แล้วก็ tenderloin นะครับ นี่ก็จะเป็นเนื้อเอ่อ สำหรับทำเบาบันนะครับ ของ station ทอด และฝั่งนี้ก็จะเป็นนี่ครับ pork tomahawk นะครับ ก็จะเป็นคานิมิโซะ ก็คือกระดองปูนั่นเองครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือผมก็ให้ถ่ายให้ทุกคนเห็นข้างหน้าแล้วก็คือส่วนของเนื้อไดเอทนะครับอยู่ในตู้ข้างหน้านั่นเอง และของผมก็scope งานของผมก็จะมีเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ